สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพบกับพี่ดาด้า
และต้นกล้านะครับ
แล้ววันนี้เราสองคนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมทาวน์โฮมค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่
ชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกา
เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์นิวยอร์กค่ะ
นะครับ
แล้วก็เดินทางสะดวกสบายมาก
ใช่
แล้ววันนี้พี่ด้านัดต้นกล้าไว้อะช่วงประมาณบ่าย3โมงตอนนี้บ่าย2โมงครึ่งมาเร็วมาก
ครับ
วันนี้ต้นกล้ามาจากทางไหนคะ
รู้ไหมพี่ดาต้นกล้าผัดจริงๆอ่ะต้นกล้าทำงานอยู่แถวรามคำแหงแล้วก็กำลังจะหาที่อยู่เป็นแบบทาวน์โฮมซึ่งวันเนี้ยต้นกล้าไปดูข้อมูลมาพี่ดาเขาบอกว่าที่เนี้ยเลิศ
เลิศใช่ไหม
จริง
แล้ววันนี้ค่ะ ในส่วนของตัวพี่ด้าเองก็คือขึ้นทางด่วนมาแล้วก็มาลงตรงเส้นมันมาทางเส้นกาญจนาเนาะแล้วก็มาลงทางด่วนตรงนี้เข้าลำลูกกาเลย
ๆใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญคือโครงการหาง่ายมากเลยต้นกล้าเนื่องจากว่าโครงการของเราอะอยู่ติดถนนใหญ่
มาก ใช่คือต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ที่เราไปดูข้อมูลอ่ะโครงการตรงเนี้ยครับมาตั้งที่แบบเป็นทำเลที่ดีมากๆเพราะว่าขยับไปอีกนิดนึงเนี่ยเราสามารถที่จะไป
นะคะ
Dream World ก็ได้ด้วย
Dream World ก็มานะคะ
ใช่
และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการทาวน์โฮมที่ต้องการบ้านราคาไม่เกิน 3 ล้านบาทมาที่นี่ค่ะ
ที่นี่เลยนะครับ
แล้ววันนี้ที่สำคัญค่ะ เราก็จะมาสอดส่องดูไลฟ์สไตล์ดูชีวิตความเป็นอยู่ของลูกค้าที่ซื้อที่นี่
ใช่
ดูความเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขสไตล์โมเดิร์นสไตล์นิวยอร์กกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นยังไง
จริง ใช่ ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าข้างในที่พี่ด้าจะพาเข้าไปดูเนี่ยเขาตกแต่งไว้ได้สวยงามมากๆและที่สำคัญนะครับที่เนี่ยที่ปรึกษาเขาดีมากๆด้วย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยจ้าไป
ไปเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่กันหน้าบ้านตัวอย่างนะคะ
ครับ ใช
ซึ่ง่บ้านที่นี่เขามีแบบเดียวเขาเรียกบ้านแบบนี้ว่าเป็นบ้านแบบบรุกลิน
ครับผม คือไงพี่ดา
บ้านบรุกลินเนี่ยค่ะ พื้นที่เขาจะอยู่ที่ประมาณ 27 ตารางวานะคะ
ว้าว
พื้นที่ใช้สอยในบ้านอยู่ที่ 160 ตารางเมตร เขาแบ่งเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและจอดรถนะคะ หน้าบ้านได้สูงสุดถึง 4 คันนะคะที่สำคัญหน้าบ้านเนี่ยเนื่องจากว่ามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
สามารถที่จะต่อเติมเพิ่มเติมห้องได้อีก 1 ห้องด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ครับผม
และ ที่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ได้เห็นสังเกตในโครงการนะคะ ก็คือสำหรับบ้านที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่ามีลูกบ้านเข้าอยู่แล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากสังเกต่ได้จากอะไรรู้ไหมสังเกตได้จากหลังคาลานจอดรถ
ใช่ ใช ใช
เราจะเห็นว่า
่
หลังคาลานจอดรถเนี่ย mood and tone ของสีอะค่ะเป็นแบบเดียวกันหมด
ใช่ใช่
จะไม่ละลานตานะคะ จะดูมีดูแบบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยออกแนว luxu แบบพวกเรานะคะทีนี้เรามาดูกันว่าในบ้านเนี่ยเมื่อตกแต่งแล้วนะคะเป็น guideline ให้กับลูกค้าที่จะซื้ออยู่ที่นี่เนี่ยเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยจ้า
ใช่รักชูมากๆ ใช่ เป็นไงบ้าง ใช่ ไป ว้าวพี่ด้า
โอ้โห โอ้โห นี่หรือบางกอก
<laughs> คือสวยมากๆพี่ด้า
โอ้ใช่
ชอบคือความดีไซน์ของเขาว่ามันดูเป็นนิวยอร์กจริงๆเย่เย่หุย
นิวยอร์ก เฮ้ยดีอ่ะเธอมันเป็นแบบเหมาะสำหรับแบบ
สวยมาก
fashionista แบบฉัน
ใช่ใช่คือพี่ด้าเหมาะกับบ้านหลังนี้มาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะและที่สำคัญนะ จริง ๆ แล้วอ่ะพี่ด้าชอบมากในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเซตในส่วนที่เป็นแบบห้อง
ครับ
อีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่า
ใช่
ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบ work from home กันเยอะนะแกสามารถที่จะจัดทำเป็นห้องทำงาน
ใช่ใช่ใช่
แยกส่วนหรือแม้กระทั่งกั้นไว้เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุ
ใช่เออพี่ด้าคือที่เนี้ยอย่างที่พี่ด้าบอกไปเมื่อตอนที่ก่อนจะเข้ารายการก็คือที่เนี้ยขนาดเท่าไหร่นะ
อืม เออ 27 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด 160 ตารางเมตรเลยนะ
อุ้ย เรียกได้ว่าสเปซที่เนี่ยดีมากๆเพราะว่าใค่รที่เกิดเออใครที่มีครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็อยากมีห้องเอาไว้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถทำตรงเนี้ยให้เป็นห้องนอนได้ด้วย
ใช อืม ถูกต้องถูกต้อง ทุกอย่างตอบโจทย์หมดทีนี้ที่สำคัญอะนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นในลักษณะของแม่ศรีเรือนอย่างเราต้องมีครัว
ใช่ใช่ใช่จริง
เราไปดูครัวกันไหมไว้อบขนม
ครัวใหญ่มาก
ไว้ทำ
คุกกี้
คุกกี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยที่กำลังแบบ
yes
ดูเหมาะกับฉันไหม
มาก
<laughs> หรอ
คือ คือพี่ด้าคือตัวครัวที่นี่ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาทำรูปแบบไว้ให้เราอ่ะมาสามารถที่เอาไปแบบไปใช้งานได้จริงได้ด้วยแล้วก็คือสวยมาก
นี่ อ่า แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวครัวนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาทำไว้เป็น guideline ให้เฉยๆในส่วนของตัวบ้านตัวอย่างนะคะ
ๆใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราเซตไว้เป็นครัวสามารถต่อเติมได้
ใช่
ซึ่งตัวลูกค้าเองอะค่ะสามารถที่จะออกแบบ create ชุดครัวได้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้
ใช่ใช่
ในส่วนตัวของพี่ด้านะ ถ้าสมมติว่าฉันทำครัวใช่ไหมแก ฉันก็จะแบบเลือกสีพาสเทลให้เหมาะกับคนพาสเทลพาสเทลอย่างเรานะคะ
อืม จริง
โอ้ย
สวยมาก
ชั้นล่างเรียบร้อยไปแล้ว รู้สึกว่าแบบประทับใจตั้งแต่เข้ามาทีนี้เราไปดูข้างบนกัน
ไปดูข้างบนไหม
มันก็จะเป็นสถานที่นอนของเรา
ใช่ ใช
ไปกัน่เถอะ
ข้างบนคือห้องใหญ่มาก โอ
ไปค่ะ
้
เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ Master Bedroom ก่อน ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้มั่นโอเคมากเลยนะ
ใช
ต้นกล้ามันมี
สวยมาก
space อะโอ้
แล้วก็บอกว่าคือพี่ดาคือด้วยความที่อยากมาดูโครงการนี้มากเพราะว่าโครงการเนี้ยต้นการไป
ใช่
search ใน Google พี่มันมีชั้นสองชั้นลอยด้วยพี่
ชั้นลอยนี้ก็คือเราสามารถต่อเติมเองได้ เพราะว่าทางโครงการอะนะเขามีในส่วนของความสูงตั้งแต่พื้นถึงเพดานเนี่ย
ถูก ครับ เท่าไหร่พี่
ในส่วนของห้อง Master Bedroom อะนะ
ครับ
พี่ได้ดูข้อมูลมาเนี่ยจะอยู่ที่
อุ้ย
4.7 เมตรนะแก
อุ้ย4.7 เมตร
ใช่ มันสามารถทำเป็นชั้นลอยตรงนี้ได้เลย ซึ่งนี่แหละคือกลิ่นอายและเป็นสไตล์นิวยอร์กมากๆ
ใช่ใช่แล้วคือที่ต้นกล้าเห็นเนี่ยคือชอบชั้นลอยตรงนี้มากแล้วก็ ทางโครงการบอกว่าถ้าลูกค้าอยากทำแบบเนี้ย
อืม
สามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่โครงการก่อนได้ว่าราคาตรงนี้เท่าไหร่ลูกค้าสามารถหรือไม่สามารถยังไงปรึกษาได้หมดเลยพี่
อ่ะ เห็นไหมจริงๆเนี่ยจะทำเพิ่มหรือไม่ทำเพิ่มก็ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ทำเพิ่มเนี่ยเราก็จะทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยจะโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะซึ่งแบบ
อุ้ย ใช่
เก๋กูดอะคือเราไม่ค่อยเห็นทาวน์โฮมหรือว่าบ้านเนี่ยที่มีความสูงแบบขนาดนี้มาก่อนนะ
คือถ้าพูดง่ายๆว่าคือทาวน์โฮมสองชั้นก็เป็นสองชั้นครึ่งอ่ะ
เออใช่
ง่าย
แล้วเมื่อไหร่จะลงมาคือพี่ด้าเมื่อยคอมาก
ๆอ๋อ แล้วพี่นาก็บอกเฮ้ยข้างบนคือถ้าทำเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นแบบสถานที่ทำงานหรือนั่งชิลๆด้านบนอ่ะถือว่าดีเลยนะ
เออ ถ้าพี่ก็จะแบบเป็นแบบ walk in closet ได้นะเอ
เออจริงๆพี่หรือว่าทำเป็นที่แต่งตัวแต่ว่า space มันจะน้อยหน่อย
อ เอาไว้อัดคลิปของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแก
ใช่
ลงมาเถอะ
อุ้ยพี่แล้วก็มีห้องน้ำอีกตัว
แล้วนี่ มีระเบียงด้วยนะในห้องอ่ะ
ใช่ คือตอนแรกอ่ะคือจะมีหลายๆคนบอกว่าที่เนี้ยมันเป็นแค่ mock up ไม่มีระเบียงด้านนอกต้องบอกว่ามี
เออ ออกไปได้จริงจ้าก็สามารถที่จะเอาต้นไม้นะวางไว้เป็นแบบเป็นมุมเล็กๆก็เป็นแบบฉันก็จะได้แบบเป็นยาย่าเบาๆ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็คือในส่วนของวิวด้านหน้าเนี่ยคืออย่างที่บอกพี่ดาโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่หน้าบ้านไม่ชนกับใคร
เออ นั่นแหละคือข้อดี
ใช่
มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความเป็นส่วนตัวในกรณีที่เราอยู่โครงการนี้
ถูกต้อง ใช่
นั่นหมายความว่าโครงการเนี่ยลักษณะการก่อสร้างนะคะเพื่อนๆเขาก็จะก่อสร้างเป็นในแนวเดียวกันหมดเลย
ใช่
นะคะหมายความว่าตัวบ้านของเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่มีบ้าน
ใช่ครับ
นึกออกไหมเฮ้ยมันคือดูแบบดูโอเคมากดูแบบ
อืม ดี
สิ้นเปลืองเนื้อที่นะหมายถึงว่าสิ้นเปลืองเนื้อที่ในมุมของเจ้าของโครงการนะซึ่งจ่ริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือว่า
ใช่ ใช ใช่ใช่ใช่
ทำแบบปกติทั่วไปก็ได้แต่ว่าที่นี่
ใช่
เขาก็มองถึงความสะดวกสบายค่วามแตกต่างความเป็นส่วนตัวที่มอบให้กับคุณ
ใช ใช่ ถูกต้องใช่ใครนะครับที่อยากมีทาวน์โฮมหรือพรีเมียมทาวน์โฮมในราคาที่ไม่เกิน3ล้านแล้วก็หน้าบ้านไม่ชนกับใครเราสองคนแนะนำที่นี่เลยชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาตอบโจทย์คุณแน่นอนแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่หน้า
นะคะ ใช่
facade ทางเข้าพี่ดาคือตัวโครงการดูหนาแน่นแล้วดูแบบเฮ้ยมันมั่นคงใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอย่าลืมนะครับต้องมาดูด้วยตัวเองหรือก็คือปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนได้เลย
ได้ทีนี้เราไปดูอีก2ห้องมันจะมีอีก2ห้องนะ
เฮ้ยพี่ดาอยู่ ใช่ใช่
ต้นกล้า
อ้าวพี่โอ้ขอโทษขอโทษ
มันนี่ อันนั้นห้องน้ำไม่ใช่ห้องนอน
อ๋อ
นี่ห้องน้ำจะมีห้องน้ำด้านนอกห้องนึงไว้สำหรับ2ห้องนี้ใช้รวมกันนะคะซึ่งจริงๆ2ห้องนี้ถ้าตามห้องบ้านตัวอย่างอ่ะเขาก็จะเซตไว้เป็นห้องนอน
<laughs> ใช่ อ๋อ ครับ ใช
ก็จะเป็นห้องนอนแบบเด็กผู้ชายห้องนอนเด็กผู้หญิง
่ นี่เป็นห้องน้องเจ
อันน้องเจใช่ไหม เออจริงๆแล้วอ่ะถ้าลูกค้าที่อยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆ หรือว่าแบบ new jobber แบบพวกเราอ่ะก็จะอยู่กันแบบ2คน3คน
ใช่ครับ ใช่ ใช
2 คน่เราก็อาจจะใช้ห้องนอนที่เป็นห้อง master bed เมื่อกี้
master ใช่ครับ
ห้องหนึ่งส่วนอีก2ห้องเราทำเป็นสตูนะไว้ไลฟ์สด
ถูกต้องใช่ใช่
ขายของไว้เป็น อัดคลิปวิดีโอ
จริง
ไว้พูดคุยกับลูกค้าอืม
นี่พี่ดาต้องบอกเลยว่าเราต้นกล้าเป็นคนที่มีของเยอะจะมีพวกเสื้อผ้ามีรองเท้าเยอะมากต้นกล้าถ้าเกิดสมมติว่าซื้อโครงการที่วงแหวนลำลูกกานะสิ่งแรกที่ทำจะทำห้องนี้เป็นห้อง
เออ อืม
walk in closet
อือหือ
เนี่ยคือตรงเนี้ยสามารถที่จะบิวเป็นในนี้เลยเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วมาแต่งตัวในนี้ก็ได้
ก็ดี
เพราะใช่เพราะหลายๆคนอ่ะมองหา space ที่มีเอาไว้แต่งตัวรวมไปถึงเอาไว้เก็บรองเท้าต้องบอกเลยว่าอย่างเราอะรองเท้าเยอะมาก
จริง ใช่สายแฟร์ของเราเนี่ยสายแฟร์อย่างพวกเราต้องมี
ใช่ ใช่แล้วเสื้อผ้านี่ไม่ซ้ำกันก็คือเราจะซื้อค่อนข้างเยอะมากๆส่วนใหญ่ก็คือใช้ประมาณ2-3ครั้งแหละเนาะมันก็เลยทำให้เราต้องหา
อืม ถูก เออ
space พวกเนี้ยเอาไว้รองรับ
อ่ะเราไปดูอีกห้องไหม
อุ๊ยตอบโจทย์จริงๆป่ะ
อีกห้องนึงอ่ะ เผื่อแบบวันหนึ่งฉันจะมีคู่ครองใช่ไหมแกแล้วฉันก็
คือในห้องนี้คือ
จะเป็นลูกสาว
ห้องน้องเหรออุ้ยน่ารัก
ใช่ลูกสาวของฉันในอนาคตแต่ว่าตอนนี้หาผู้ก่อน
ใช่ใช่
บอกจริงๆจะบอกเพื่อนๆว่าโสดไหมนะ
<laughs> โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวคนที่บ้านจะว่าเอา
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนนึงก็อย่างที่บอกว่าสามารถเซตเป็นห้องนอนเนี่ยก็คือใส่เตียงได้จริงๆนะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ห้องน้อง
ถ้าพี่ดามองด้วยสายตานะเอาแบบไม่รู้นะก็จะประมาณ5ฟุตก็ได้นะ
ใช่ใช่
แต่เนี้ยเขาด้วยความที่เซตเป็นห้องนอนน้องเนาะก็เนี้ยอาจจะแบบว่าเป็น
ใช่
made to order มาหรืออาจจะเป็น3ฟุต3ฟุตครึ่งได้หมดนะคะ
ครับ ใช่ และต้องบอกว่าพี่ดาเราต้องชมของผู้ที่จัดทำหรือว่าเป็นคนตกแต่งของชีวาไทยมากๆเพราะว่าต้นกล้าเนี่ยแอบดูตั้งแต่คอนโดละ
น่ารัก อืม อืม
แล้วก็พอมาดูตัวบ้านเนี่ยคือหลายๆที่เนี่ยเขาตกแต่งได้ดีมาก คือตกแต่งได้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย
มันดูไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปเนาะมันมีความรู้สึกว่าเออมันใช้ได้จริงแล้วมันนึกภาพออกว่าเฮ้ยเออห้องนี้นะเด็กผู้หญิงห้องนี้เด็กผู้ชายหรือว่า
ใช่ ไม่แน่น ถูก ใช่
ฉันอาจจะอยากแบบตกแต่งดัดแปลงเป็นอย่างอื่น
ใช่แล้วเรียนเรานะคือหลายๆที่เวลาที่เราไปดูทาวน์โฮมอะเขาจะรู้สึกว่าเขาใส่อุปกรณ์หรือว่าใส่ตัวบิวค่อนข้างแน่นจนเกินไปให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันบ้านมันเล็กอะแต่ที่เนี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโปร่งว่ะแล้วก็มันยิ่งใหญ่แล้วมันดูเยอะ
แกว่าไหม อืม อืม ใช่
space มันมีให้เราสามารถที่จะออกแบบความคิดสร้างสรรค์ว่าเฮ้ยเราอยากได้บ้านแบบนี้ในสไตล์ที่เป็นของเราเยอะแยะมากมาย
จริงๆแล้วว่าบ้านแถวเนี้ย location แถวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมรัศมีนะคือหนึ่งลูกค้าที่อยู่แถวรังสิต
ใช่
วงแหวนลำลูกกานะก็ซื้อที่นี่ได้สะดวกสบายมากเลยหรือแม้กระทั่งพวกเราอ่ะต้นกล้ามาจากไหนนะเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่ครับ จริง อุ้ยต้นกล้ามาจากรามคือจริงๆแล้วต้นกล้าจะวนอยู่เวียนอยู่ตามประมาณตรงรัชดาห้วยขวางซึ่งการเดินทางมาที่เนี่ยพี่ดาง่ายมากๆใช้เวลาไม่นานเลยแล้วก็เนี่ยหลังจากที่เราทำรายการกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้นกล้าเดินทางตรงเนี้ยพี่กลับไปบ้านไม่เกิน30นาทีก็ถึงบ้านแล้ว
อืม อุ้ยดีแต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะพี่ด้าเดินทางจาก ลาดพร้าวโชคชัย 4มาที่นี่
ครับ
ก็ใช้เวลาไม่นานมากเหมือนกันแล้วก็สะดวกสบายเพราะว่ามันวิ่งตรงอย่างเดียวเส้นทางไม่ได้ลดเลี้ยวเคี้ยวคดหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ขึ้นทางด่วนลงทางด่วนมาวิ่งตรงมาเรื่อยๆก็จะเห็นโครงการชีวาโฮมวงแหวน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ลำลูกกา
ลำลูกกาอยู่ติดริมถนนเลยจ้าหาง่ายมากแล้วก็โดดเด่นเป็นสง่าราศี
ถูกต้องใช่ ใช่และอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการพี่ดาคือตัวโครงการเองอะครับมันมีหลายเส้นทางที่เราสามารถออกไปเชื่อมต่อได้
อืม เออทางไหนบ้างวะอืม
ด้านนู้นเลยตรงออกไปพี่คลอง 4คลอง1เราสามารถไปที่เซียรังสิตก็ได้ไปจีเวอร์ก็ได้พี่
อืม
<laughs> อันนี้ดีว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันติดฝังใจอ่ะคือชอบ
ความฝันใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าเรามาอยู่ที่นี่นะเราก็แบบเราจะต้องจัดแบบคลิปดรีมเวิลด์กันสักคลิปไหมเอ
ถูกต้องใช่ใช่เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้พี่ดาและต้นกล้าพาไปดูดรีมเวิลด์แต่ว่าคงไม่ได้ช่วงนี้แน่ๆก็คือสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าอยากให้เราสองคนไปทัวร์ดรีมเวิลด์ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะตัวโครงการของเราจากตรงนี้ไปดรีมเวิลด์ไม่ไกลมากเลยพี่
อ เออ ที่ไหน อ่าโอเค นั่นสิแต่ว่าก่อนที่จะไปดรีมเวิลด์เราพี่ด้ารู้มาว่าที่เนี่ยเขามีคลับเฮาส์
อืม ครับ เฮ้ยจริง
ที่หรูหรามีระดับมากนะจ๊ะ
ใช่
เออถ้าอย่างนั้นน่ะ
และ
เราว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเธอเราไปดูคลับเฮาส์ไหม
ไปกันเลยไหม ได้ได้ได้
ว่าแบบคลับเฮาส์ของที่นี่หน้าตาเป็นยังไง
โอเค
ออกแบบมาเพื่อตอบรับ ให้ลูกค้าที่อยู่ที่นี่ได้ใช้เวลาในช่วงของการพักผ่อน
ใช่ ใช่
แล้วมีความสุขกับการที่อยู่บ้านจริงๆอย่างเงี้ย
ใช่ และที่สำคัญนะครับโครงการชีวโฮมวงแหวนลำลูกกาเนี่ย Security ดีมากๆไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของขโมยขโจรเพราะว่าเขามีระบบอะไรนะกล้องวงจรปิดทุกจุดจ้ะ
CCTV 24 ชั่วโมงรปภ 24 ชั่วโมงแล้วก็จะเป็น
ใช่
double gate ใช่ไหมใช่ไหมก็จะมีทั้งในส่วนของไม้กระดกและประตูใช่ไหมน้องชิน
ใช่เออ ใช่
อ่าเห็นไหม
และที่สำคัญที่เขาบอกว่าถ้าคุณจะฝากบ้านกับยามหรือว่าจะไปต่างจังหวัดเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราจะมี activity นู่นนี่นั่นแต่ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ถ้าเราจะฝากบ้านไว้ที่นี่ปลอดภัยแน่นอนทรัพย์สินคุณสมบัติต่างๆก็คือยังคงอยู่เต็มที่เพราะว่ามีการดูแลอย่าง
เออ อืม อยู่เต็มที่
เรียบร้อย
ก็คือง่ายๆแหละก็คือแบบอุ่นใจ
โอ้อุ่นใจจริงๆเลือกบ้านสักครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหลังแรกก็จะต้องอะไรที่แบบค้มครบแล้วก็ปลอดภัยที่สุด
เออสะดวกปลอดภัยสบาย จุริง อันนี้จริง จริงถ้าอย่างนั้นเราอยากจะดู คลับเฮาส์แล้ว
ไปเลยดีกว่าอุ๊ยอยากดูไปได้เลยพี่ที่นี่มีบริการอะไรนะรถอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
พาไปดูหน่อยได้ปะเออไปไป เออ รถกอล์ฟเออเดี๋ยวเราก็ให้แบบพวกน้องๆอ่ะเขาขับรถกอล์ฟไปหรือว่าเราขอยืมรถกอล์ฟน้องขับไปไหมเออได้ได้ได้สรุปเดิน
รถ เดี๋ยวเราเดินไปเลยก็ได้ เดิน
แล้วเราจะเถียงกันทำไมและตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่แล้ว Clubhouse นะคะซึ่ง
The Clubhouse
Clubhouse เนี่ยเขาให้ชื่อว่าเป็นชีวาคลับ
ใช่ครับผม
ไว้ให้สำหรับลูกบ้านที่อยู่ในโครงการนะคะเข้ามาใช้
ใช่
พักผ่อนนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้เองใน
ใช่
Clubhouse เนี่ยเราก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ
ใช่
มุมพักผ่อนข้างในและ
ใช่มีฟิตเนสด้วย
ใช่ฟิตเนสจะอยู่ที่ชั้น 2 ดังนั้นนะคะ
ใช่ครับ
อยู่โครงการนี้นอกจากคุณภาพชีวิตดีแล้ว
อืม
สุขภาพเราก็ดีไปด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวก็คิดว่าอีกไม่นานก็จะเปิดให้ใช้
ก็ดีด้วยใช่
Clubhouse แล้วนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้คือมันอยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับเราก็คือขออนุญาตปิดตัวในส่วนกลางไว้ก่อนนะครับ
ใช่แล้วก็อาจจะขยายระยะเวลาในการเปิดใช้ Clubhouse นะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะที่ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ
ใช่
ก็ work from home นะคะอยู่กันแต่ในบ้าน
ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว
ใช่
Clubhouse เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใช้ 100% แต่ว่าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ เราก็จะเปิด
ลูกบ้านสามารถมาใช้ Clubhouse ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่
ไม่มีค่าบริการแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือยังปิดอยู่เพื่อเป็นการรักษามาตรการแหละว่าง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราจะทิ้งภาพไว้ตอนท้ายว่าตัวคลับเฮาส์ของเราสวยแบบไหนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกพี่ดาที่เนี่ยตัวโครงการในขณะที่มันอยู่ในช่วงของโควิดอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะเดินทางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลต้องบอกว่าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆโทรเบอร์อะไรพี่
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ 1260 และที่สำคัญเมื่อได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะรับข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
LINE นะคะ ทาง Visual Tour
ใช่
360 องศานะคะในช่วงก่อนที่ช่วงนี้ลูกค้าหลาย
ใช่ครับ
ๆ ท่านอาจจะไม่สะดวกเดินทางมาชมโครงการ
จริงใช่
ก็สามารถชมโครงการนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ โดยสนทนาแบบส่วนตัวกับพนักงานของเราได้เลย
ใช่คือปรึกษาได้ทุกท่านเลยก็ต้องบอกว่าคือเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยน่ารักมากๆคือให้ข้อมูลดีมากๆคือไม่ได้ต้องการปิดการขายขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการแนะนำให้ข้อมูลกับลูกค้าคนไหนที่ตัดสินใจที่จะซื้อหรือว่าต้องการที่จะมีแผนที่จะซื้ออยู่แล้วแนะนำให้ปรึกษาเขาก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะยินดีเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวพี่ด้าเองเนี่ยถามว่ารู้สึกยังไงก็คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ย่านนี้อยู่แล้ว
ใช่ ครับ อืม
แต่เลยไม่คิดเลยว่าพอเราเข้ามาในทำเลเนี้ยมันจะมีแบบ
มันว้าวอ่ะ
บ้านอ่ะบ้านที่มันตอบโจทย์ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
คุณภาพในการใช้ชีวิต
ใช่
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลย นั่นก็คือความเป็นส่วนตัว
ใช
ยืน่หนึ่ง location นะคะ พื้นที่ใช้สอยทุกอย่างโอเคหมด นะคะ
ใช่
ดังนั้นสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมนะคะ ก็คือแนะนำเลยในย่านนี้นะคะตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีในส่วนของราคาพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของตัวราคาพิเศษจะเป็นแปลงไหนราคาเท่าไหร่นั้นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ตามเพจย่อย่นะคะของไม่ว่าจะเป็น
ใช
Chewathai PLC นะคะหรือว่าจะเป็นเพจย่อยของชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาก็ได้ค่ะ
ครับผม ว้าว ใช่ ก็สามารถเข้าไป
นะคะ
inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าต้องการภาพหรือว่าต้องการโปรโมชั่นในตำแหน่งแปลงต่างๆเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ก็สามารถส่งให้พิจารณาได้เลยผ่านออนไลน์ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของสำหรับเราสองคนนะคะ ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้
ใช
มากมายเพียงพอนะคะ
่
เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกแหละ เราก็คือแบบเหมือนมา
ตอด
สอด มากระแซะมาดูไลฟ์สไตล์มาดูซิว่าเฮ้ยตอนนี้โครงการมันเป็นอะไรยังไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพียงแค่ลูกค้านะคะ กดเข้าไป search ดูนะคะว่าชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกา
ใช่
ก็จะเจอรีวิวโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากยูทูบเบอร์
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรีวิวจากเพจหรือว่าเว็บไซต์นะคะต่างๆเนี่ยเยอะมากสามารถที่จะดูและใช้ข้อมูลเหล่านี้การันตีความคุ้มค่า
เยอะมาก ใช่ครับ
และก็ราคาที่น่าซื้อสำหรับ location นี้ได้เลย
ใช่ ใช่ แล้วก็ฝากตอนสุดท้ายก่อนที่เราสองคนจะกลับบ้านกันก่อนนะครับ
confirm ใช
ก็คือ่อย่างที่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้สิงหาคมจะเจอเราทั้งสองคนนะครับ พาเข้าไปทัวร์ชีวาโฮมแล้วก็ทำเลที่เรียกว่าพรีเมียมทาวน์โฮมทุกจุดเลยนะครับว่าโครงการไหนน่าสนใจบ้าง และวันนี้อย่างที่บอกเลยว่าโครงการนี้น่าสนใจมาก
ใช่
เพราะว่าดูตั้งแต่ตัวออนไลน์แล้วว่าที่เนี่ยเป็นจุดไข่แดง
อืม
ยังไงก็ฝากวงชีวาโฮมวงแหวนลำลูกกาเอาไว้ด้วยใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ
จ๋าแล้วก็อย่ารีบเบื่อพวกเราสองคนนะ เพราะว่าพวกเราสอ่งคนว่างงานมากเลย
ใช
คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ
<laughs>
พี่ๆ น้องๆ เนี่ยไม่ดูกันเนี่ย เราสองคนจะไม่มีงานทำโอเคนะคะแล้วก็ขอสัญญา
ใช่แล้วก็ ใช่
ว่าหลังจากนี้คือหลังจากอาทิตย์นี้หรือภายในเดือนนี้เราก็จะพยายามไปทัวร์
ใช่
ชีวาโฮมทุกๆที่ เพื่อให้ลูกค้าทุกๆ
ใช่
location นะคะ ได้เลือกได้ชมได้ตัดสินใจ ซื้อบ้านในช่วงระหว่างนี้อาจจะเก็บไว้เป็นพิจารณาก่อนก็ได
จุง ใช้่
เราเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยเราจะพยายามนำข้อมูลดีๆ
ใช่ใช่ใช่
เหล่านี้มาให้ลูกค้าได้ดูและพิจารณากันนะคะ
แล้วก็ใครนะครับที่ดูคลิปแล้วก็อยากจะแนะนำให้เราสองคน
ไปที่ไหน
ไปที่ไหนหรือว่าต้องการดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถบอกกันได้ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากตอนสุดท้ายด้วยนะครับกดไลค์กด
ทำคลิปอะไร
Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วครับและต้นกล้ากับพี่ด้าเนี่ยก็จะพาทัวร์ให้แบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้ฝนก็จะมา
ใช
แล้วก็เวลาก็จะใกล้ล็อกดาวน์เดี๋ยวเราสองคนจะกลับบ้านไม่ทัน
่ จริงๆใช่ครับผม
นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ลูกค้าหรือท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่ตอนนี้รักษาสุขภาพนะคะ
ครับผม สุขภาพ
ไปไหนมาไหนสวมแมสตลอดเวลานะคะหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็ล้างมือ ใช่ครับผม
ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับ่เราสองคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อน
ใช จะไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ดีครับ